สวัสดีครับมา rerun กันอีกรอบหนึ่งครับ <coughs> พอดีผมได้เอาแอมป์จิ๋วตัวนี้ไปลองมาใหม่ <coughs> โอ้ยเสียงแหบๆหน่อย พอดีผมได้แอมป์จิ๋วตัวนี้มาเนี่ยครับ เป็นรุ่น W อะไรเนี่ย WUZHI นะครับ มันคือรุ่นนี้ครับ ZK 5502 MT ผมเพิ่งได้มาใหม่แล้วผมมาลอง แล้วผมถูกใจมากเลย ผมถูกใจแอมป์ตัวนี้มากเลย ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 200 กว่าบาทเนี่ย ตัวเนี้ยแล้วมันสามารถปรับเบสปรับ treble ได้เนี่ย แล้วมันก็มี volume มีฝาอะไรให้พร้อมนะ แต่ผมไม่ได้เอามาให้ดู ตัวเนี้ย มันมีฝาให้พร้อมเลย เดี๋ยวให้ดู เคเนี่ย มันแถมฝาแถม volume ให้พร้อมเลย แล้วผมก็ติดใจเสียงมันมากเลย วันนี้ก็เลยจะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง โดยจะใช้กับลำโพงที่เป็นดอก 6 นิ้วครับ ลำโพงรถยนต์ตัวนี้ครับ ลำโพงรถยนต์พวกนี้ดีนะครับ ข้อดีของมันคือมันเบาครับ มันเหมาะสำหรับพกพามากเลยเนี่ย มันเบามากเลย แล้วแม่เหล็กมันก้อนนิดเดียว และโครงก็เป็นพลาสติก แล้วมันก็เป็นลำโพง full range ด้วย นี่ให้ดู เป็นลำโพง full range ด้วย เสียงมันก็เลยดี เดี๋ยวผมว่าผมจะไปหาซื้อตู้มาก่อน เดี๋ยวผมจะหาตู้ 6 นิ้ว แล้วก็ว่าจะใช้แอมป์ตัวนี้แหละ เดี๋ยวคงต้องสั่งเพิ่มมาอีกอะเพราะว่าเสียงดีมาก ชอบมาก แล้วก็ แหล่งจ่ายไฟครับผมจะใช้ชุดนี้ นี่ เป็น step up ครับ เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกัน ตัวไม่ถึง100หรอก ไปหาซื้อใน Shopee Lazada ได้ ไม่ถึง100นะครับ ตัวพวกนี้ ผมจะทำการแปลงไฟจาก 12 โวลต์ของชุดนี้ ก็คือผมจะแปลงไฟจาก ถ่าน 3 ก้อนตัวนี้ นี่ครับ ผมมีเตรียมถ่านไว้แล้ว 3 ก้อน ที่จริงผมต่อเล่นแล้วแหละ ใช้ถ่าน 3 ก้อนครับ 3 ก้อนมันก็จะได้ประมาณ 11 โวลต์ แล้วก็มาเข้า step up ตัวนี้ ให้มันได้ 20 โวลต์ พอได้ 20 โวลต์ แล้วก็เอาไปเลี้ยง แอมป์ตัวนี้ มันก็จะได้ค่าไฟที่เราต้องการ <laughs> เดี๋ยวผมขอเอาผ้ามาลองหน่อยแล้วกัน กันมันช็อต เดี๋ยวเราจะลองให้ดูครับ นี่ เดี๋ยวจัดฉากแป๊บหนึ่ง วุ่นวายเหลือเกิน เรารีวิวไอ้ตัวนี้ให้ดูก่อน พอดีขี้เกียจจัดฉากมากมายก็เลย รีวิวกันแม่งอย่างเงี้ยแหละ ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่ามันดึกแล้วด้วย ผมคงไม่เปิดดังหรอก แค่เปิดให้ฟังพอ แต่ผมขอ confirm ว่าเสียงมันโอเคเลยครับ เสียงมันถูกใจผมมากเลย ถูกใจวัยรุ่นอย่างผมมากเลย นี่ เดี๋ยวผมจะได้รีวิวไอ้ step up นี่ไปพลางๆไปด้วย แต่ก่อนไม่ค่อยสนใจ step up เท่าไหร่ครับ แต่ว่า เห็นคนนิยมกันเยอะก็เลยไปหาซื้อมาลองบ้างนะครับ อันนี้ผมปรับไว้ 20 โวลต์นะ จากของเดิมจริงๆ ตรงนี้มันประมาณ 11 โวลต์แค่นั้นแหละ 3 ก้อนเนี่ย แต่ตัวเนี้ยผมอัดไป 20 โวลต์ แต่เราก็เพิ่มได้นะครับ เราอยากจะเพิ่มเท่าไหร่ เราก็มาหมุนตรงนี้เอา ให้ดู มันมีตัวอะไรเขาเรียก trim pot หรือเปล่า เนี่ยครับ เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ปรับไป เห็นไหม มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆ 21 โวลต์ละ แต่ผมขอ 20 โวลต์ก็พอแล้ว ไม่อยากอัดมาก แต่แอมตัวเนี้ย แอมตัวที่ผมใช้ตัวเนี้ยได้ถึง 24 นะ โอเค ขี้เกียจปรับแล้ว เอาเท่านี้ 21.5 แล้วเราก็เอาไฟเลี้ยงมาต่อนี่ ที่ผมต่ออันนี้ไว้เพราะว่าผมจะเอาไว้ดูว่าไฟมันตกหรือเปล่า เวลาเราเล่นเพลงหรืออัดเบสหนักๆอ่ะ ไฟมันจะตกนะ โอเค เดี๋ยวผมขอย้ายมาอยู่ตรงกลางนะ เพราะว่าลำโพงเสียงแหลมผมไม่ได้ต่อ ผมต่อแค่ลำโพงสองข้างตัวนี้เท่านั้น เดี๋ยวจะลองเสียงให้ดู นี่ <laughs> ดูมันสภาพวุ่นวายไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ให้เห็นไฟก็พอละ ให้เห็นไฟกับบอร์ด power ก็พอละ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหาเพลงให้ฟัง เอาเพลง test sound เลย แต่ว่าคงจะเปิดไม่ดังมากนะครับ เปิดฟังแค่ พอได้ยินก็พอละ test sound ตัวนี้มีสวิตช์ volume ที่ตัวมันเองด้วย สวิตช์ปิดเปิด แต่ตัวนี้กดไม่ได้นะครับ ถ้ามีอีกรุ่นหนึ่งจะกดได้ เนี่ย ผมอัดไป เสียงโอเคเลยแหละ ผมบอกให้ ใช้ถ่านแค่ 3 ก้อน 12 โวลต์ แล้วก็ step up แล้วก็มาเข้าบอร์ด Audio Amp นี่ อันนี้คือปรับลดลงหมดนะครับ จะดังประมาณนี้ เดี๋ยวจะปรับเสียงแหลมขึ้น เดี๋ยวอาจารย์เบส พอละ เพราะว่าผมจะอัดมากไม่ได้ครับ มันดึกแล้ว เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าผม ผมแค่มาลองให้ดูว่ามันโอเคเลย แต่รับประกันเสียง เดี๋ยวเอาอัดให้ดูเบสมันตึบขนาดไหน อันนี้ผมยังไม่ได้ลงตู้นะ ความสั่นของมัน เห็นไหม เนี่ย แม่เหล็กเล็กๆอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ารถยนต์มันออกแบบมาเสียงดีนะ แล้ว มันก็บางมากเลยทำเหมาะสำหรับตู้บางๆได้เลยเนี่ย
This is Antique Mix Club DJ.
โอเคเลยนะใช้ถ่านแค่3ก้อนแค่นั้นเองหรือใครจะไปใช้พวกแบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้ที่เป็น12โวลต์แล้วก็เอามาแปลงเป็นสัก24โวลต์เพื่อจะเลี้ยงให้มัน ก็จะประมาณนี้แหละครับเพราะว่าคงไม่ได้รีวิวอะไรมากมายใครอยากดูคลิปเต็มๆไปดูไอ้ คลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ผมรีวิวบอร์ดตัวเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นผมต่อกับลำโพงตัวเล็กๆไว้ มันก็เลย ไม่ได้อัดให้มันจริงจังเหมือนตัวนี้แต่ถ้าลำโพงใหญ่ๆเงี้ยดังดีมากเลยครับ ก็ยังไงก็ไปลองดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดี